ประมุกนอกที่เจ้าพาคนเข้ามาหรือประมุกสายเก่าบอกต้องการจะพบกับพันนะ่ะประมุกทำไมถึงพาควเขาเข้ามาอย่างที่นี่เรามีแต่เจ้าเข้ามาได้คนเดียวนะนอกจากเจ้าแล้วถ้าไม่อยากจะพบใครเท่านั้นไในวานหน้าไหนเขาบอกว่าแต่เขาไม่ให้เขาพบพันเลยเขาจะฆ่าเขาซะหาตายแล้วใครบังอาจอย่างนี้ ข่าระแกรเจ้าเยันบอกสิ่งหรือเปล่าข้าเองจะเป็นใครี่ลึกพลึกทำทรงผมตุ๊ดโคต้องฟังผู้ไปทำไมเป็นอย่างนี้ว่าเรายันบอกสิ่งที่จริงแหลยต้องฟังผู้ไป มีความจะเป็นอะไรถึงแต่งตัวอย่างเงี้ยจะบ้าเหรอทำไมอน้องพี่มือเจ้าเป็นอะไรไปเนี่ยเสียงเสริฟไปใหญ่ตายๆก็ปวดใจเหมาะละดูที่เหงื่อท่วมตัวอะไรทุกหัวอย่างน้อระมุกตัวอยู่เพิ้งหน้าแล้วจะซักไซร่ำไรได้ไหมล่ะข้าพวกเขาให้บทแล้วก็ดื่มเหล้าเซบสุกกันนางตรงฟังทำไมเป็นอย่างนี้ตายนี่นางใช่ไหม ทำรายน้องเหรียญของข้าท่านก็มีส่วนด้วยนะทำไมต้องปล่อยให้มันบุกกรรทําให้พักเดือนตะวันวุ่นวายไปหมดทั้งพักแล้วไหนแต่น้องเหรียญนั่นดีต่อข้าห่วงใหญ่ข้าเขารู้ข้าไม่สนใจงานในพักจึงได้าทาแทนทำรดอันตะวันเำาไม่ท่านวิปริตผิดมนุษย์ตัวเอง อยากให้ฟางหลวงท่อไหมเรี่อเหลยงไม่ต้องรีดิลำเรนะจะไม่ลงมืออีกเหรยุ่ใหญ่นะหัวยุ่ยใหญ่ต้องมีอะไรกันแล้วใช่นันเดี๋ยวบนะตบว้าวอปเฮ็ด เอสามาบุกไทออดพีบอีกเฮ้ยช่วยช่้ยหมอเฮ้ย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 เเฮ้ยฟังน้อยไปอ๋เฮ้ยประมุกายล้ตัวเองนัแหละประมุก lắm Ta khó khứt Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp